ไอตัวตัวนี้เลย
มันมันมันไม่ใช่ว่าอัปอัปเดตคือมันคนละอย่างกัน
อ๋อ
คนละอย่างกันอันนี้เราเราจะต้องไปจูนพี
encoder ธรรมดา
ไอ ดี เอง
อืม
ต้องไปจูนเอง
ก็คือตัวนี้ก็ไปจูนให้ พี ดี มาควบคุมเวลา ถูกไหมครับ
ใช่
แต่ตัวนี้ไม่ต้องจูนแล้ว
มีในตัว
ใช่ตัวตัวนี้ไม่ต้องแล้ว
เราแค่เก็บโปรแกรมป้อนแล้วก็คือเขาจะคำนวณด้วยตัวเขาเอง
เราแค่ส่งไปว่าเราต้องการความเร็วเท่าไหร่
อ๋อก็คือเหมือนวิ่งไปเลยเดิน
อ๋อ ส่งความเร็วได้เลย
อ่า
สตาร์ทเท่าไหร่
ใช่ เพียงแต่ว่าเราไปกำหนดได้ว่า เราต้องการให้ความเร่งมันมันช้าหรือเร็ว
ความเร็วกำหนดได้ ความเร่งกำหนดได้
ก็ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าอันเนี้ย
แบงค์เสียบ
ตัวตัวละ
เสียบปลั๊กตัวใหม่
หกร้อยใช่ไหม ตัวเนี้ยตัวละหกร้อยแต่ตัวค่ายหนึ่งตัวละสองสามพันเนี่ย
โอ้โห
ถูกไหมมันก็ต้องมีข้อดี พอไหมมี
มีไฟยัง
นี่ตั้งโต๊ะมี ตั้งโต๊ะมีปะของคุณนี่มีปะ
น้ำในกระติกนะครับน้ำเปล่ามีตู้เย็น
ครับ
ได้ไหมได้เลย
โหดีเลยครับถ่ายวิดีโอไว้
ผมมีเรื่อง
อาจจะแบบไม่ได้มีความรู้แน่นขนาดนั้นเพราะแต่ละคนคือทำงานกันด้วยและสายงานบางทีมันไม่ได้ตรงกับที่เราทำที่เรียน
ครับ
จะถ้าตรงๆเลยก็จะเป็นน้องสองคนนี้ที่จะไฟฟ้าโดยตรงเยอะและนั่นนะจะเป็นโปรแกรมเยอะ
อ่า ครับ
โอเคมั่ว
พี่นี่เขาโปรแกรมเยอะผมไม่มีเลย
เอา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 ภาพรวมก่อนภาพรวมให้เข้าใจทั้งหมดก่อนนะครับ
ได้เอาภาพรวมก่อนเลยครับ เฮ้ยใครมีคำถามถามเยอะนะ พี่จะได้มีความรู้
พี่รู้จักตั้งคำถามมั่ง
เอาก็ถามแล้วไง
เนี่ยเนี่ยที่ที่มองเห็นเนี่ย
นี่พี่คิดไปว่าพี่จะเอาตัว cover มาประกอบแล้วไง เอออ่ะต่อเลยครับอาจารย์
อ่ะโอเค
แต่ตอนนี้เกิดเรื่องที่ล้ออยู่
ตอนนี้สายมันหลุดอยู่ไหม
อะไรครับ
อะไรไหมหรือว่า
อ๋อมันไม่ได้ต่อมันไม่ได้ใช้มันเป็นสาย
สายขาว
ครับมันไม่ได้ใช้
อ๋อ
มันเป็นสาย เอ็น ซี อะไรมอเตอร์ที่มันไอ้สวิตช์ที่มันแบบว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ on อยู่อะไฟมันจะเข้าเส้นนั้นไง
เอ็น โอ ซี
อ่านั่นแหละ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีวงจรใช่ไหมอาจารย์
อันไหน
ไดแกรม
อ๋อมีมีอะไรไดแกรมมี
ต้องมี
ไดแกรม
เราต้องมี cover
อ่ะโอเค อ่ะต่อไป
ไดแกรมครับ
เรื่องล้อเนาะเรื่องล้อจบแล้วนะครับเรื่องล้อ
ที่เซิร์ฟเวอร์ ครับ
เรื่องล้อ ปกติเนี่ยเดี๋ยวนะ อ่ะอย่าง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 ที่บอกนิดนึง ปกติการ control ดี ซี มอเตอร์เนี่ยเราต้องมีตัว driver ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัว ดี ซี driver นะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันจะอยู่ภายภายในล้อเลย อ่ามันจะมีสายออกมา ฉะนั้นล้อตัวนี้มันจะ advance ขึ้นไปอีกคือมันจะเป็นการ control ด้วยสัญญาณ อาร์ เอส สี่แปดห้า
อ๋อครับ
พอเข้าใจไหม
เป็นมอดบัต คล้ายๆคล้ายๆมอดบัต
อะไรนะ
ครับคล้ายๆคล้ายๆมอดบัต
อ่าใช่ใช่ มันถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นการขับเคลื่อนไอ้ ดี ซี มอเตอร์เนี่ยมันจะเราจะต้องส่งไอ้ พี ดับเบิลยู เอ็ม
อื
สัญญาณรบกวนมันจะเยอะอะไรเยอะ
ม อืมครับ
แต่ถ้าเป็น ไอ เอส สี่แปดห้าเนี่ยมันจะ
แม่นแม่นกว่า
แม่นกว่าอะไรกว่า
ต้องใช้ภาษาเด็กทัชชี่หรือว่า
อะไรนะ
เวลา control นะพี่มันเป็นถ้าอย่างรีโมทปกติมันใช้
งานงานงาน
ASCII ใช่ไหมครับหรือว่า
อ๋อเราก็เขียนภาษา C programming พาสคาลธรรมดาเนี่ยแหละ
สี่เลยอ่ะ อ่า
เดี๋ยวก็จะไปแปลงเอง
อ๋อ
แปลงเองอ๋อ
อ๋อตัวแปลงพี่
เราส่งคำสั่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูโค้ดเดี๋ยวจะให้ดูโค้ดนะครับอ่ะโอเคฉะนั้น ในล้อแบบนี้นะครับก็จะใช้พวกในอุตสาหกรรมอะไรทั้งหมดเลยเขาจะไม่ใช้แบบนี้กันนะ เพราะว่าปัญหามันเยอะมันถูกจริงเหมาะกับการเรียนรู้ อ่ะโอเคต่อไป ต่อไปนะ ข้างในนี้ก็จะมีแค่ข้างล่างตรงนี้นะครับจะเป็นแค่ตัว ไอตัวแปลงไฟเฉยแปลงไฟจากไอตัวแบตแบตเตอรี่เป็น เป็นอ่าสิบหกโวลต์ ให้กับตัวล้อ
อ๋อครับ
กับตัว ข้างล่างนะเป็นตัวแปลงไฟ
วันนี้สวิตช์วันนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
แล้ว
ไอตัวแปลงไฟเนี่ย มันอาจจะมีขายนะแต่ว่า มันจะยุ่งยากนิดนึงในงานหุ่นยนต์
อืม หม้อแปลง กดเลย
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมา
นี่นี่
อ๋อ
มีกดด้วย
กดลวด
ต้องทำคลิกระบบห้ามล้อไว้ด้วย
กดเพิ่มกดเพิ่ม
อ่า
เอาเลยนะทำเลยนะ
คลิกคลิกห้ามล้อตัวล็อกล้อ
ติดข้างล้อโอเค
ทำล็อกล้อ
ตัวล็อกล้อ
กันกันไม่
ล้อดัตเตอร์
กันไม่
อืม
เราพอรู้จักนี่อยู่แล้วเนาะไอ้พวกตัวแปลงไฟพวกนี้
ครับ
ธรรมดาพวกนี้นะ ของแบบนี้ธรรมดาคือเราจะควบคุมไอ้ตัว กลีบ แต่ถ้ามาใช้กับงานหุ่นยนต์เราต้องมาใส่ตัว เสียงจิ๋วอะไรเพิ่ม
คุณแคปคุณแคปข้อมูล
ใช่ความยากของมัน ของทั่วไปที่เราซื้อในพวก Shopee อ่ะมันจะแค่แบบว่างานบ้านๆเอง แต่พอเรามาใช้กับงานหุ่นยนต์อ่ะ มันจะ กิน อะไรสูงกว่าระบบธรรมดาทั่วไป ฉะนั้น เวลาที่ซื้อซื้อพวกนี้มาถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่เวลาใช้ไปนานๆมันจะเริ่มเสื่อมเร็วกว่าปกติ
อ๋อ
ซื้อมาก็ต้องมาแปลงหมดเลย
เหมือนกับว่ามันมันมันใช้ไฟมันกระชาก
ใช่
มันต้องเอาตัวแปรมาคุม
ถูกต้องอ่า ครับ แต่ถามว่าเราจะเอามาต่อเลยได้ไหมก็ได้นะ แต่อย่างที่ว่าไงพอเราเล่นไปแค่ เดือนสองเดือนเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เริ่มพังละ
อืม
เริ่มพัง แล้วผมก็เป็น
อืม
เป็นตัวแปลงไฟธรรมดาแปลงไฟธรรมดาแปดแอมป์นะครับไอ้ตัวข้างล่างนะตัวนี้นะตัวนี้ไม่มีอะไร คือแบตแบตเรามันมันอ่ายี่สิบโวลต์ใช่ไหมไอ้สิบแปดโวลต์อะไรมันไม่ถึงยี่สิบหรอก เราก็แปลงแปลงมาเป็นตัวตัวนี้นะครับ ใส่แบตอยู่ป่ะ
ใช่
ตัวเนี้ยมันมันจะมีแปลงไอ้ตัวนู้นแปลงเป็นเป็นสิบหกโวลต์จากสิบแปดโวลต์เป็นสิบหกโวลต์ให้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 กับล้อตัวนี้ นะ อีกตัวหนึ่ง
จากสิบหกไปสิบแปด
อ่ะไม่ใช่ จากสิบแปด
จากแปดจากแปด
แปดไปไปไปสิบหก
ไปสิบหก
สิบหก
ไปสิบหก
แปลงลง
แปลงลง
อ่า
ดี ซี ทู ดี ซี
อีกตัวหนึ่งเนี่ยแปลงจากแปลงจากเอ่อสิบแปดไปห้าโวลต์ให้กับบอร์ด Raspberry Pi ตัวนี้
อ๋อ อ่าไปแปลงระบบควบคุม
อ่า
ตัวแรกสิบแปดไปสิบหก
เป็นระบบควบคุม
ตัวที่สอง
สิบสิบแปดไปห้าโวลต์
อ๋อลงห้าโวลต์
ไปห้าโวลต์
ไปจากระบบควบคุม
อ่าห้าโวลต์
จุดควบคุม ครับต่อไปได้เลย
อ่าโอเค นะ ให้ฟังไว้นะครับว่าทำไมทำไมการทำหุ่นยนต์แบบนี้มันถึงยากกว่าไอ้ทำรถตัดหญ้ารีโมท รถตัดหญ้ารีโมทอ่ะเหมือนกับเราทำสว่านไฟฟ้า เข้าใจคำว่าสว่านไฟฟ้าไหม
สว่านไฟฟ้า
เออ
สว่างเลย
สว่านไฟฟ้า คือมันกดแล้วเขาทำงานหนักๆอย่างไอ้ตัวตัดหญ้ารีโมทอ่ะก็คล้ายๆกันคือมันไม่มี มันไม่มีส่วนที่เป็นสมอง ไอ้คำว่าส่วนที่เป็นสมองเนี่ยคืออย่างหุ่นยนต์เนี่ยอย่างหุ่นยนต์นะคันนี้นะถ้าเราถ้าเราสับสับ Raspberry Pi ออกเราใส่ตัวรีโมท มันจะต้องไม่มีอะไรยุ่งยากเลย
ครับ
ถ้าเกิดเราใส่ตัว Raspberry Pi ลงไป มันจะเหมือนกับผู้ป่วยติดเตียง นึกภาพออกไหม
ทำเฉยๆทำเฉย
อ๋อ
สมองดี
ๆแต่ทำอะไรไม่ได้
สมองดีแต่ใกล้ตาย
อืม
คำว่าคำว่าใกล้ตายคืออย่างนี้ ไฟไฟนะ มอเตอร์เนี่ยเวลาที่ใช้งาน เขาจะเรียกว่า ดู dirty current ก็คือไฟสกปรกไฟไฟคำว่าไฟสกปรกอ่ะคือไฟที่มีแรงกระชากเยอะเวลาทำงาน เวลาที่มอเตอร์หมุนไปข้างหน้าเราหยุด มันจะเกิดกระแสย้อนกลับ หรือเปลี่ยนทิศทาง พวกนี้มันจะทำมันจะเป็นไฟสกปรกที่กลับเข้ามาในระบบ
อืม
เวลาถ้าเราป้องกันไอ้ตัวนี้ไม่ดีเนี่ยตัวเนี้ย มันจะ reset
มันจะเอ๋อเนี่ย
ตัว Raspberry Pi เนี่ย
มันจะเอ๋อ
ใช่เออบางทีเนี่ย
อ๋อ
บางทีเนี่ย มีผลกับการทำงานของเซนเซอร์หมดเลย อ่าพวกนี้หมดเลย ฉะนั้นเนี่ยความยากของระบบหุ่นยนต์เนี่ยมันจะอยู่ที่ว่า เราเอา เอาสมองเนาะ ที่แบบว่าเหมือนคนป่วยติดเตียงที่แบบว่า ลมหายใจทุกๆวินาทีต้องขึ้นกับกระแสไฟฟ้าที่แบบ แบบวิ่งนิ่งมาก
อืมอืมอืมส่งไปส่งมา
อ่า แต่มอเตอร์เนี่ยมันเวลาทำงานมันจะกระชากไฟมันจะแบบโอ้โหเข้ามาในระบบเยอะแยะมาก
แต่ว่าโดนกลับไปโดนโดนชกนะมันมึนๆนิดหน่อย
นั่นแหละนั่นแหละ ฉะนั้นระบบพวกนี้เราเราถึงจะต้องเนี่ยเหตุผลที่ทำไมทำไมถึงต้องใส่ไว้ ที่จะต้องแบบใส่ตัวเออตัวบรรจุเพิ่ม
ใส่ damping แน่นอน